โอเค สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม Crazy Kornoni นะอยู่กับ Demon Sorcerer ใช่ไหม นะครับเกมแนว Idle Idle จ๋าๆเลยนะครับ แบบแนวตั้งนะครับผมเนี่ย ยิงกันเมามันนะครับผมก็ ใครชอบแนวIdle นะครับก็จัดไปนะเพราะเกมนี้ภาพสวยด้วย นะครับ โอเคมาดูกันครับผมตัวเราก็คือเล่นตาม quest นั่นแหละนะครับผมง่ายๆนะการดำเนินตาม quest ไปอย่างเช่นเนี่ยเปิด กาชานะครับ เปิดพวก ของขวาของมาอัปเกรดตัวละครนั่นเองนะครับผมแล้วก็มันก็จะเคลียร์ด่านได้เห็นไหม นะครับเราก็กดไปเรื่อยๆนะมันบอกอัปเกรดตัวอัปเกรด อะไรอย่างเงี้ย อัพตรงไหนวะแป๊บนึง เนี่ยอัพไปนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านนะครับผม อัปเกรด attack นะครับประมาณนี้ นะครับก็นั่นแหละไม่ได้ยากมากมายอะไรสักเท่าไหร่ นะครับผมเป็นไง อย่างรวดเร็ว นี่นะครับ กดไป อัพ HP ตรง โอเค อัพ Recovery โอเคนะครับอันนี้คืออะไร นี่ผ่านด่านใช่ไหมเรามาเลือกมันบอกให้ไปด่านอื่นเราก็เปลี่ยนด่านครับมันก็จะเปลี่ยนด่านไปให้ ก็เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆวนลูปวนลูป นะครับประมาณนั้น เปลี่ยนมุมกล้องได้ นะครับ หลักๆประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูระบบอื่นๆกันดีกว่า นะฮะ อันดับแรกก็เป็น stat นั่นแหละ อัพไปเลยนะครับ จริงๆอัพเผื่อไว้ก็ได้นะเวลาเจอ quest มันก็จะแบบ จะได้ ไม่ต้องมานั่งอัพให้มันเสียเวลานะ อะไรเงี้ย มีทั้ง basic stat นะครับอัปเกรดแล้วก็มี อัปเกรด Demon King นะครับนี่ไง ต้องรออัปเกรดนั่นแหละอันนี้เรายังไม่ถึงท้ายไหนเลย นะครับ รูปร่างก็ จะเปลี่ยนไปนะ รอกระตัง นะครับเนี่ยแล้วก็ next ไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันผ่านด่านแล้วนะครับผม เห็นไหมครับ โอเคต่อมาเป็นไอเทมนะครับผมก็กดเข้ามาสามารถเอาเวกก็ได้ combine อัปเกรด รัวๆนะครับมันใช้เพชรแดงซะด้วย ไม่รู้เพชรแดงอยู่ไหนนะครับช่างมันแล้วกัน นะครับมีทั้ง ไม่ใช่มี staff เดียวนะมี ring มี naked มีของอย่างอื่นๆอีกมากมายนี่ combine all ไปเลยก็ได้นะครับ เอามาเป็น spell ก็คือเป็น skill นะครับเราสามารถติดตั้ง ได้โดยการกดอย่างนี้ นะครับแทนท่าอื่นๆก็ได้นะครับ แล้วก็ save อะไรเงี้ยแล้วแต่เลยแล้วกัน ไม่รู้มี auto ไหม ไม่มีเนาะอันนี้ basic นะอันนี้ใน dungeon นะครับ บางดันอาจจะต้องใช้ท่าอื่นไง นะครับแล้วก็นี้ raid boss นะครับผมก็จัดเอาตาม สะดวกแล้วกันนะครับผม โอเค นี่มันก็จะไปเรื่อยๆชิวๆ ต่อมา อะไร costume เหรอยังไม่มีนะครับผม Family ป่ะเนี่ย น่าจะกิวแหละนะครับผม ใช่ไหมเอาไม่ใช่กิวอยู่ด้านนี้ดีกว่าอันนี้คืออะไรอะ ต้องผ่านคิว144ก็ผ่าน quest 144นั่นเองนะครับก็อ่ะไปเล่นกันดูแล้วกันเนาะ นะครับ shop ครับผมก็เลือกซื้อของหรือเปิดกาชาปองตรงนี้นะครับผมนอกนั้นก็จะค่อยๆปลดมาเรื่อยๆนะครับมีของฟรีไหมไม่มีเนาะ เอามีว่ะ โอเคของฟรีกับดูโฆษณานะครับ ดูโฆษณาดูโฆษณานะ แล้วก็มี dungeon สามารถ swap ได้นะถ้าผ่านน่าจะถ้าผ่านแล้วก็น่าจะ swap ได้ นะครับ แป๊บหนึ่งเมื่อกี้ พอไหมไม่พอเนาะ โอเค raid boss Retry นะครับถ้าไม่ผ่านเนี่ยเราก็ต้อง เล่นด่านนี้ไปเรื่อยๆแล้วแหละ นะไปครับ raid boss ดูซิมันเป็นยังไง เน่ ถูมาลูก ยิงหวดยิงหวดขยับได้ไหมเราอะ ไม่ได้ครับยืนแรกอย่างเดียว เอาที่มา ใครมันจะตายก่อนกัน สู้มัน โอเคไม่น่ารอดนะฮะ ไกลแล้วไกลแล้ว เอ้ยอ้าวเฮ้ยมันมีหลายรอบจังวะ <laughs> อ๋อเป็นเวลานะครับผมโอเคตามนั้น นะฮะ ประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็นนันเจียเป็นกิ้วนะครับผมก็ ยังไม่ปลดซะด้วย Open in September นะครับเขาว่างั้น อันนี้เป็นเติมเงินชัวร์ อีเวนต์ นะครับอันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์ ต่างๆในภายในเกมนั่นแหละก็มารับรางวัล นะครับ pass นะครับผมมีเหมือนกันนะจ๊ะ pass นะครับแล้วก็ achievement นะครับผม นะครับ ส่วนด้านบนคืออะไร เอาก็พวก mailbox นะครับ Collection ไม่ได้ Monster Collection ยังไม่เปิด นะครับ ก็ไปดูเรื่อยๆแล้วกันเนาะ โอเค ด้านบนก็เป็นของที่เรามีใช่ป่ะ ใช่ ให้ทำอะไรวะ อัปเกรด spell 3 ครั้ง โอเค อัพตัวนี้แหละ ไม่ใช่สิ โอเค จบข่าว อ่ะ ประมาณนี้ นะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรอ่ะ มันชิวๆง่ายๆนะ ก็มีโปรไฟล์นะครับ เท่านั้นเลย Level Current Reward คืออะไรวะ อ๋อ เคลียร์ดันแล้วก็ได้ เอ้ย เคลียร์เนื้อเรื่องแล้วก็ได้ของเนาะ แค่มันนี่คืออะไร รางวัลออนไลน์ใช่ไหม นะครับ แล้วก็กระเป๋าเรานะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เจอเปิดแล้วเจออะไรเปิดก็เปิดไป นะครับ โอเค น่าจะหมดแล้วมั้ง นะครับ เพราะว่าตรง setting ก็ไม่เห็นมีด้วย เอ้ย กดตรงนี้ก่อน ปึ๊บ นี่ เป็นไง แปลงร่าง แปลงร่าง ลืมบอก ไหนไง โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ setting ก็ไม่รู้อยู่ไหน เออ ใช่ นะครับ ก็ฝากเท่านี้แล้วกันนะครับผม สำหรับใครชอบเกมแนว Idle นะครับผม ก็ไปลองเล่นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผม ไปละ